เดี๋ยวนี้พี่สังเกตเห็นหลายคนนะ เอาเทคนิคในหนังสือของพี่ผลงานเขียนเล่ม 1 2 3.1 3.2 รวมถึงผลงานใน YouTube ต่างๆ มาย่อยมาสรุปมาคัดลอก แล้วไปเปิดคอร์สสอนเก็บตังค์กัน อันนี้พูดตามตรงเลยนะ พี่เองไม่เคยหวงความรู้หรอกนะ แต่ความรู้ที่เอาไปสอนเปิดคอร์สเก็บตังค์กันเนี่ย ขอให้มันสอนถูกต้องตามหลักการด้วยนะ พี่เห็นหลายคนโอ้โหก๊อปแผนผัง Elliott Wave Structure ของพี่ไปทั้งดุ้นเลย ยังสอนผิดสอนถูกอยู่อะแต่ก๊อปของพี่ไปสอนทั้งทีอะถ่ายทอดให้มันถูกต้องด้วยนะ ไม่จะไปก๊อปเขาอย่างเดียวทั้งดุ้นแล้วก็ ก็จะสอนเก็บตังค์กันซะมันเลยนั่นน่ะ <laughs> โดยเฉพาะไอ้แผนผัง Elliott Wave Structure เนี่ย ถ้าใครเคยอ่านหนังสือของพี่หรือดูใน YouTube ของพี่ ก็น่าจะรู้นะว่าแผนผังเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่พี่ตกผลึกมาจากทฤษฎี Elliott Wave แบบดั้งเดิม mix กับทฤษฎี Elliott Wave ประยุกต์ รวมความสัมพันธ์เชื่อมโยงออกมาเป็นแผนผัง Elliott Wave Structure ที่พี่ได้ตกผลึกออกมาในหนังสือของพี่ ดังนั้นใครเอาไปสอนเก็บตังค์พี่ไม่ได้หวงหรอก แต่เอาไปสอนให้มันถูกต้องตามหลักการด้วย พี่สอนผิดสอนถูกสอนมั่วไปหมดอะบางคนนี่ก๊อปแม้กระทั่งคำพูดกูอะครบ loop ไม่ครบ loop เนาะเนาะอย่างเงี้ยมึงยังก๊อปกูเลยอะ <laughs> ต่อยอดดิต่อยอดวงการทฤษฎี Elliott Wave บ้านเราเนี่ยมันจะได้เกิดการพัฒนาขึ้น เองก๊อปพี่ได้พี่ไม่เคยหวงเลย แต่ขอก๊อปแล้วเกิดการต่อยอดพัฒนาขึ้นไปให้มันสูงขึ้นโอ้โหบางคนนี่เอาซะมุมมองในหนังสือกูมาเป็นบรรทัดเป็นดุ้นเลยไปเปิดสอนเนี่ยไอ้ยังไงวะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเองก๊อปไปทั้งดุ้นละแล้วก็ต่อยอดไม่เป็นอย่างนี้น้อยเองก็ให้เครดิตพี่หน่อยแล้วกัน หลายคนอาจจะมีคำถามนะเฮ้ยพี่ตรงทำไมไม่เปิดสอนไปเลยล่ะอันนี้พี่พูดตามตรงนะเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนนะพี่เคยเปิดสอนนะเก็บตังค์ด้วยแต่สอนแบบตัวต่อตัวเดือนละคนเฉพาะตอนที่พี่มากรุงเทพแล้วตอนที่พี่สะดวกเท่านั้นนะแต่พี่รู้สึกว่าการสอนมันมีความเครียดอ่ะพี่รู้สึกอย่างนั้นพี่ก็เลยว่าการสอนมันไม่ใช่แนวทางของพี่พวกเองเห็นคลิปพี่ใน YouTube เนี่ยเล่นฮาๆตลกอะไรเงี้ยแต่จริงๆ <laughs> เป็นคนเครียดนะจริงๆเป็นคนเครียดเป็นคนสองบุคลิกนะบอกไว้ก่อน <laughs> บุคลิกนะไม่ใช่ไบเซ็กชวลนะ <laughs> ทุกวันนี้ก็เลยทำได้เต็มที่ก็คือแค่การเผยแพร่ความรู้ผ่านช่องทาง YouTube เนาะแล้วก็ผลงานเขียนหนังสือต่างๆรวมถึงณตอนนี้ที่พี่มีอยู่ก็คือจะมีกลุ่มของลูกค้าน้องเล็กเท่านั้นที่พี่จะเข้าไปแชร์มุมมองแผนเทรดรายวันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นการสอนหรอกแต่มันเป็นการแชร์มุมมองสถานะคลื่นการเทรดในแต่ละวันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มมันก็จะเหมือนเป็นเหมือนการเรียนไปในตัวอะไรเงี้ยก็ที่พูดดีแบบนี้ก็กูโฆษณาให้น้องหน่อยละกัน
เปิดพอร์ตกับน้องเล็กได้แล้ววันนี้
หลายคนเคยถามพี่มานะเกี่ยวกับคำถามประมาณประเภทแบบพี่ตงครับถ้าผมมีเงิน 100,000 บาทผมจะเล่น Day Trade ให้ได้กำไรภายในวันละ 10% อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมพี่เจอคำถามของพวกเรา ประมาณอย่างเงี้ยบ่อยมากซึ่งมันไม่ได้เป็นคำถามที่ผิดนะแต่พี่อยากจะบอกว่า ลมแรงเหลือเกินนี่กูก็อุตส่าห์ใส่หมวกพรางวิกผมนั่นเนี่ย <laughs> กูกลัววิกผมกูจะหลุดนั่นเนี่ย <laughs> วกกลับมาเรื่องเดิมที่พวกเราชอบถามพี่ว่าพี่ครับถ้าผมมีเงินเท่านั้นเท่านี้เนี่ยแล้วผมจะเล่นหุ้นเก็งกำไรแบบ Day Trade ภายในวันให้ได้กำไรวันละ 50% 10% เป็นไปได้ไหมคำตอบคือมันเป็นไปได้ แต่พี่กำลังจะบอกพวกเราว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ทุกครั้งเสมอไปเราอาจจะเก่งเทคนิคเราอาจจะเก่งในเรื่องของ timing เราอาจจะเก่ง wave หาจุดเข้าซื้อได้เจ๋งมากแต่ตลาดเนี่ยกลับ sideway กลับอยู่ในช่วงของ correction wave เหวี่ยงที่ช่อง2ช่องเหวี่ยงที่ 2-3 ช่องเนี้ย 5% 10% มันก็ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้นั่นเองฉะนั้นการตั้งเป้าหมายในการเทรดเป็นสิ่งที่ดีนะพี่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่อย่าลืมต้องเข้าใจถึงความเป็นจริงของสภาพตลาดด้วย ทั้ง week เนี่ยอย่างเช่นตลาดเนี่ยผ่านมา3น่าจะเข้า week ที่4แล้วเนี่ยมันยังเป็นสภาพใน correction wave สภาพ sideway เลยฉะนั้นเราจะหวัง 5% 10% เนี่ย อาจจะต้องดูในประเภทของสินค้าหรือ gearing ต่างๆที่มันมีอัตราทดที่สูงมากเช่นอาจจะเป็นประเภท DW แต่ DW เองต้องเลือกให้ถูกตัวนะแม่งไปเลือกไม่ถูกตัวแม่งตลาดเหวี่ยงไป10จุดแม่งไปช่องเดียวก็ยังมีนะ <laughs> สาวๆสมัยนี้นี่น่ารักนะเนี่ย <laughs> แอดมินแบ่งปัน FC หน่อยดีไหมอ่ะส่องเลยส่อง พอละพอละเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูเป็นคนหื่นมาเนี่ย <laughs> กูมาทะเลเนี่ยกูไม่อยากจะเห็นทะเลแล้วนะบอกไว้ก่อนกูอยากจะเห็นสาวๆใส่บิกินี่เนี่ย position ได้ยังความหื่นของกูลดลงหรือยัง <laughs> นี่ขนาดมาพักผ่อนนั้นยังต้องอัดคลิปอะไรให้พวกเราเป็นมีประโยชน์มีสาระหน่อยเรื่องของเรื่องก็คือถ้าเกิดหายไปนานปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพวกเองบ่นไงไอพี่ตรงหายไปไหนเนี่ยมึงทำคลิปทำอะไรของมึงเนี่ยมาบ้างไม่มาบ้างด่ากูเอง <laughs> อ่ะฉะนั้นสรุปคลิปนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราอย่าไปควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้ให้เราไปควบคุมในการกระทำแล้วก็สร้างเงื่อนไขดีกว่า <laughs> น้องพักที่นี่ป่ะครับอ๋อ ครับผมครับผมกลับเมื่อไหร่ครับ กลับพรุ่งนี้เหรอ กูจะไปต่อยังไงวะเนี่ยฮะ แต่งเนื้อแต่งตัวนี่ดูน่าเป็นห่วงนะเนี่ย <laughs> อยากจะเข้าไปตักเตือนจริงๆว่าอันตรายอย่าแต่งตัวแบบนี้นะเห็นแล้วลุงใจไม่ดี